สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับเกม Bless Global Online เหมือนเดิมนะครับ โดยหัวข้อที่วันนี้จะมาพูดถึง คือ แนะนำทริคเล็กๆ เกี่ยวกับการหา แร่ทองในเหมือง 69 นะครับ เหมือง 69 ก็คือเหมือง ข้ามโลกนะครับ ตัวนี้นะครับที่จำกัดเวลา เนื่องจากมันจำกัดเวลา ฉะนั้น มันค่อนข้างจะสำคัญควรใช้เวลาให้คุ้มนะครับ ผมก็เลยจะมาบอกทริคเล็กๆว่าจริงๆมันมีวิธีหาแร่ทองอยู่ เพราะว่าแร่ทองจะเกิดเป็นเวลานะครับ โดย แร่ทองนี้ จะเกิดทุกเวลา เลข 13 แล้วก็ 33 แล้วก็ 53 เอ้ย 14 พูดผิดนะครับ 14 นะครับ 14 นาทีเนี่ย 14 34 แล้วก็ 54 นะครับ ขอโทษทีครับเมื่อกี้พูดผิด เนี่ยก็เดี๋ยวดูว่าเกิดจริงไม่จริงนะครับมาดูกันเนี่ยเราก็ มาพอใกล้เวลาเราก็ค่อยลงมานะครับ จะได้ประหยัดเวลาเนาะ แล้วเราก็มาโซนต่างๆ มันจะมีโซนที่แบบเกิดแร่ทองบ่อยๆนะครับ ก็ให้เราไปยืนรอโซนนั้นๆโดยอันนี้ผมก็มารอโซนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าคนจะเริ่มมานะครับ เนี่ย 3-4 ละแต่ต้องรอสักแป๊บนะครับ แล้วก็เตรียมได้เลย ซึ่งปกติจะชอบเกิดมุมนู้นกับมุมนี้นะครับ ผมรอมุมนี้ก็ได้ หรือมุมนี้ก็ได้ นะครับเนี่ยแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ พอ 3-4 แล้วรอสักแป๊บ นี่ คนมายืนรอกันอยู่นะนั่นไงทองเกิดละ ปึ๊บจะเห็นเอ้ยไม่ทัน อันนี้คือผมไม่ทันนะครับยืนผิดจุด ก็ต้องวิ่งหาตรงอื่น ถ้าไม่ทันก็คือจะอดนะครับผม นี่เหมือนจะไม่ทันคนมารอกันหมดแล้ว เนี่ยครับ ก็คือถ้าเราไม่ได้ หรือถ้าเราขุดหมดแล้ว ก็ ให้เราออกนะครับ เพื่อประหยัดเวลา แล้วก็พอถึงเวลาเราค่อยมาลงใหม่นะครับ หลักๆวิธีหาแร่ทองเพื่อประหยัด เวลาในการลงดัน 69 เอ้ยเหมือง 69 ก็คือแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอถ้าเกิดเป็นเวลาที่ 54 เราก็ค่อยมาลงหาหินใหม่นะครับ ทริคเล็กๆในการหาแร่ทองก็ประมาณนี้ แต่ก็ระวังด้วยนะครับ เพราะบางทีก็จะมีการตีแย่งกันแร่ทองกันพอสมบ้างนะครับ แต่ยังไม่เยอะมากนะครับ เพราะคนยังไม่เยอะ ก็หวังว่า วิธีการหาแร่ทองนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม